โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอง Ken Berg ในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Disaster City เมืองที่ใกล้ล่มสลาย เกม map นี้เนี่ยคือมันเป็น map ที่เราจะต้องทำภารกิจตามหาของ แล้วก็เก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆ มีหลายอย่างเลย ตั้งแต่น้ำมันยันพวก เอ่อ ลงรถ กูเปิดทางนี้แล้วกัน อืม อืม นั่นแหละ คือเราต้องมาเก็บของตาม quest ที่มันสั่ง อย่างเช่นเนี้ย เก็บประมาณ สิบสอง เออ ไอ้เหี้ย แล้วมึงมาว่าไอ้เหี้ยแม่ง โผล่มาจากไหนวะ อันนี้เหมือน เอาไอ้สัตว์แล้วมันขึ้นไม่ได้เหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ย แม่งซอมบี้ตัวใหญ่คือ ตอนนี้เราอยู่โหมดซอมบี้นะครับผม เราจะต้องทำการทำ quest เก็บไอโซโทปให้ได้เยอะที่สุด แล้วมันโผล่มาจากไหนเนี่ย อ๋อมันอยู่ด้านล่างด้วยด้านบน หึ อืม อีสัตว์ โอ้ยเหี้ยอะไรมึงเนี่ย โอ้ยเหี้ย หึ อะไรอะ เดี๋ยวนะ ไอโซโทปเหรอ แป๊บนึงนะ กูไปละ ขอบคุณ <laughs> ไอ้เหี้ย แม่ง อยู่ตั้งใกล้กู กูไม่กลัวเหี้ยอะไรเลย ไอ้สัตว์ โอเค ตอนนี้เราเก็บไปได้แล้ว โอ้ย เหี้ยเหี้ย เอิมล่อเปลวไฟดีมากเพื่อน ดีมาก ดีมาก ทำงั้นแหละ แต่ว่าปัญหาคือกูจะขึ้นไปยังไงวะ อันนี้เปิดประตูได้ไหม เปิดได้ อันนี้มันเปิดได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย อ๋อ ต้องขึ้นไปข้างบน แล้วกูจะขึ้นยังไงอ่ะ โอ้โห ไอ้สัส โอ้โห อือหือ โอ้ย เหี้ยเหี้ย ว้าย เหี้ยเหี้ย เอ้า ไอ้สัส จะขึ้นได้อยู่แล้ว เออ อือหือ ดูดิ กูแม่ง เอ็ม วี พี ตอนสุดท้าย ปึ๊บ เรียบร้อย เก็บได้ถึงจบเกมครับ ชนะรอบ ถือเป็นการจบแบบสวยๆแล้วกัน โอ้ย เสียชีวิตคือเราถ้าเราไม่เสียชีวิตนี่คือแบบเราได้เงินเพิ่ม ภารกิจเสร็จสมบูรณ์วัตถุประสงค์เสร็จสมบูรณ์ได้ร้อยยี่สิบต่อไปจะเป็น ระหว่างเรื่องภูเขาไฟกับ การหลอกหลอนการหลอกหลอนนี่น่าจะเป็นพวกแบบ monster มั้งแต่ผมเลือกอันนี้แล้วกัน ผมไม่เคยเล่นโหมดนี้ คือเลือกช่างก่อสร้างดีวะ ผมรู้สึกว่าช่างก่อสร้างอะ มัน โอ พี อยู่เพราะว่ามันมีค้อนไงมันมีค้อนตั้งแต่ต้นเกมแล้วมันทุบทุกอย่างที่ขวางทางได้ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็ดี กูไม่รู้ทำไมซื้อผู้ปล้นรถมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ซื้อมาไอ้เหี้ยมาก งั้นเอาค้อน เลือกช่างก่อเลือกช่างก่อสร้างเอาแต่ว่าข้อเสียมันก็มีอยู่ว่า ข้อเสียมันก็มีอย่างเดียวคือเราไม่สามารถที่จะแบบเปิดประตูได้แต่ว่า โอ้ยนี่ไงภูเขาไฟ อืมโอเคไป ในตอนนี้เนี่ยเราจะต้องรวบรวมเอ่อระเบียนภาษีนะครับผม เออทางไงวะอ๋อทางนี้ทางนี้โอเคค้อนพร้อม ไปบุกเลย ได้พุ่งชนเท่านั้นไม่ไม่ต้องคิดเยอะ ไปเราก็เข้าไปเลย อืมบันไดอยู่ไหนวะเฮ้ยไม่ใช่ทางนี้เดี๋ยวเหี้ยผิดทางอ่าอ๋อนั่นนั่นนั่นเออบันไดกูอีกแล้ว อืมขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงชั้นที่ต้องการ อืมฮึ อยู่ไหนวะอ๋อนั่นไงนั่นไง โอ้ยสั่นสั่นสั่นโอ้ยสั่นสั่น เออให้กูหยิบบอลเออหยิบได้ละไปลง เอ้กูลงทางอื่นได้ไหมวะ เออโอ้โดนัทเออเก็บไว้เปิดได้ใช้
Yeah.
อืม โอเคลงไป ลงไปเรื่อยๆจนถึงชั้นล่างสุด แล้วก็ออกเรามาทางไหนก็ออกทางนั้น ไป นี่ เรียบร้อยแล้วผม โอ้ยโอ้ยสั่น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  สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย <laughs> มาได้แล้วอันที่สองอันแรกได้แล้วต่อไปอันที่สองไปเดินต่อไป บอกเลยไปเรื่อยครับงานนี้ อืม ภูเขาไฟเนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันจะมีพวกสัตว์ประหลาดด้วยนะ มันจะเป็นสัตว์ประหลาดแบบประมาณไอ้ด้านหน้ากับด้านด้านซ้ายที่ผมเพิ่งเดินเลี่ยงเมื่อกี้อืม ตอนนี้ระเบียนอันที่สามกำลังจะไปที่ยาน โอเคงั้นเราก็เดินทำหน้าที่ของเราต่อไปเรื่อยๆ ชึบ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 เดินไปไกลแสนไกลไม่มีรถเสียดายบรรลัยจริงๆเอ้ยรถรถรถ เอาวีแมวเออไม่เอาดีกว่า เดินก็โอ้โห มึงเดินออกซะแบบ ทุบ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 เออทุบไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยทุบปุ๊บเอาเรื่อยเลย อืมไหนดูดิ เฮ้ยชิบหายแล้ว อันก็ทุบไปก่อนเลยทุบฝาแม่งเลย บอกแล้วครับว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนพุ่งชนจริงๆครับป่ะเดี๋ยวไม่ใช่กูตกไปทางอื่นนี่กูฮาไง โอ้ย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 สั่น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 มันเครือสั่นคุมเครือจริงๆเอ้าไม่ใช่ทางนี้หรอกเหรออ้าวบันไลแล้วโอ้ เออหวยเอ้าลงทางนี้แม่งเลย เออแม่งเจ็บไอ้ชัด มาขึ้นไป ขึ้นไปเอ้าไม่ใช่อีกแล้วเอากูทุบใหม่ก็ได้ ทุบแม่งเลยเฮ้ยเหี้ย แม่งยำลำบากยากเย็นดีแล้วเลิกช่างก่อสร้างใช้ค้อนทุบได้มีประโยชน์มาก อืมอืม อืมเรียบร้อย อืมโอเคงั้นเราลงไปทางนี้แล้วโอ้โอ้ตัวทีโอ้ไม้เป็นบอลเอาไปก่อน อืมลงไป ลงไปเรื่อยๆโอ้ทะเบียนภาษีใหม่เออชิบหายแล้วกูกูกูกลับทางเดิมดีไหมวะ อืมอ้อมทางนี้ดีไหมวะหรือว่าเอางี้แล้วกัน อ่ะผมวางไว้ก่อน ทุบแม่ง นี่ ครับกูทุบกระจกไม่ได้ทุบกำแพงเออ เออหยิบทะเบียนภาษี แล้วก็จำอ้าวเลยครับรอเฮียอะไรล่ะ นี่ครับผมสัตว์ประหลาดก็จะประมาณนี้มีแบบเป็นหางแล้วก็เป็นหัวไอเป็นหัวเพิ่งยุบโอ้ยเหี้ยเหี้ยเกือบโดนแล้วกู อืม อ่ะโอ้ชิบหายแล้วมีสามมุมเลยกู
เงิน เงินสดกู
เออเออ ทางนี้แล้วกัน อืมไปไปไปเรื่อยเลยกูงานนี้ อืมโอ้ไอเฮียแม่งเล่นกูซะแล้วอย่ากูกูจะตายไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออยู่เลือดก่อนดีไหมวะ เออเดินผ่านตรงนี้ก่อนแล้วกัน ดีนะกูเก็บโดนัทเอาไว้เผื่อได้ใช้
สะพานมันไม่แข็งแล้ว
กูไม่เคยเจอกล่องพยาบาลเลย
กล่องรอแค่
เอ้ยเดินไปเรื่อยครับ
กล่องรอแค่
ตอนนี้ทะเบียนภาษีได้หกอันแล้วโอเควางก่อน กิน โอเคเพิ่มเลือดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ โอเคเดินไปเรื่อยเลยงานนี้
มึงคิดได้เนี่ย
โอ้โห ภูเขาไฟ
เสียเปล่าเลย
คือภูเขาไม่อยู่ตั้งใกล้นะ
ไม่หรอกเพราะผมไม่อยากโดนแบบนี้ด้วยถ้าผมเสียชีวิตแค่นี้ผม
ปึ๊บปึ๊บชึบชึบไปครับพี่น้อง
ผมเฉยเลย
เออเออเออมันคือเขียนอะไรใครลอยอ่ะเออเอา เออ
มีความ
เออ
เหมือนครับ
สงสัยกูตาฝาด เออคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง อืม
ตรงนี้ไม่มีใครอยู่
โอเคตอนนี้ได้แปดอันแล้วของเราก็เป็น
ว่า
เออโอเคได้ของมาแล้ว
แต่พอมันใช้เวลาใช้แค่นี้
เออโอเคงั้นเราเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเออเจอแล้วมีอันหนึ่งอยู่ข้างบนเฮ้ยอะไรปืนพกเก็บไว้เลยเผื่อได้ใช้ เออเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป อืมโอเคเจอค้อนทุบกูไม่เอากูมีอยู่แล้ว ปึ๊บหยิบ ไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมาลงไปเออติดติดติด ไปออกทางเดิมตอนนี้ได้มาถึงสิบอันแล้วโอ้ยเหล็ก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 โอ้ยสัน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 เกินปัตตภีเลยมึงโอ้โหสิบเอ็ดแล้วกูก็สิบสองแล้วเออ แต่จะตายก็ไม่ได้นะ ถ้าตายปุ๊บคือจบเลยอะ ไม่งั้นมันจะมีส่วนที่ต้องเสียเงินด้วย อืม อืมเดินไปเรื่อยเลยงานนี้มีสิบสองอันแล้วเหลือสามอัน เฮ้ยตอนนี้จะได้เป็นเออเฮ้ยรถรถรถเออเออแม่งชนกู อืม ชิบหายจริงๆเนี่ยจริงๆเออตอนเออเออเอออะไรเข้าเบ้าหน้ากูไอ้เหี้ย อ้าช่วยกูด้วยกูไฟไหม้ เออเออเอาเอาแม่งไฟไหม้สองคนติดเลย ตอนนี้น่าจะเหลืออีกสักสองอันละมั้งเพราะว่ามีคนเอาไปแล้วสองคน ฮึบฮึบ ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยเลย ไปไป ชึบชึบอันนี้กูหยิบเองกูหยิบเอง มึงบังทำไม อ้อไอ้เปรตอ่ากูหยิบแล้วไป เอาจริงๆผมอ้าวสิบสี่แล้วเหรออ้าวจบพอดีสรุป คือจบเกม ชนะอืม ก็งั้นงั้นแหละครับอืม โอเครอดชีวิตยี่สิบห้าโอ้ยแหลกนิดหน่อยขอไปด้วยโอ้ย แม่งเอาซะแหลกเลยกู โอเคอืมได้เงินทั้งหมดร้อยสามสิบเก้าเฮ้ยเชี่ยอยากเล่นอีเวนต์น้ำท่วมว่ะอ่ะงั้นกูเลือกโหวตน้ำท่วมแล้วกัน เออ เออผมว่าโหมดน้ำท่วมมันหนุกนะ อ้าวเชี่ยทำไมฝนดาวตกมันเยอะกว่าวะ งั้นก็ต้องยอมรับแล้วกันว่าเออฝนดาวตกน่าจะชนะ แย่ชี้เป๋งเลย
ผมว่าอันแรกของ นี่ไงว่าแล้วผลรวบรวมกระป๋องแก๊สรวบรวมถังน้ำมัน
แหละ อืม ไป เล่นก็เล่น แต่ผมอาจจะไม่ได้เล่นตัวอื่นนะเพราะว่า ยังไงอ่ะคือผมรู้สึกว่าตัวช่างมันจบกว่า ไอ้พวกนี้มันก็จบแหละมันก็พอได้แต่ว่าแบบ เนี้ยตัวนี้มันจบมันจบดีกว่าแล้วก็มันเป็นตัวที่แบบ ระดับเริ่มต้นมันเล่นง่ายกว่าเพราะว่า มันเป็นอุปกรณ์ที่มันมีอย่างค้อนทุบอะคือมันเป็น อุปกรณ์ที่จบอะคือแบบมึงทุบทุกอย่างได้เลยอะ และเราก็ต้องการรถด้วยเนื่องจากว่าการเดินทางแม่งอย่างไกล รวบรวมสิบสองกระป๋องโอ้ยเหี้ยโอ้ยสักกูนึกว่าระเบิดอีเหี้ย ไปแล้วกู ฝนดาวตกคือมันจะตกแล้วสุ่มใส่พวกเราอ่ะมันก็นั่นแหละ นี่ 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 เป็นไงล่ะกูทุบประตูพัง ชุดปฐมพยาบาล เอา อ๋อ นี่มัน อ๋อ โรงพยาบาล กูก็ว่าทำไมมันมาทางนี้ ว่าทำไมมันมีกระป๋องยาอยู่วะ กูต้องการ อ๋อ ไม่ต้อง แล้วก็ โดดทางนี้เลยครับ เฮ้อ ไอสัตว์ กูก็ฉลาดเกิน มีที่หนึ่งด้วยนะ แต่ว่า ตอนนี้ขับรถหนีก่อน คือมันต้องเก็บทีละอัน มันเก็บไว้ทีละอันเท่านั้นนะ มันไม่สามารถเก็บสองหรือสามอันได้ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร ถ้าเรามีรถคือจบเลย มีรถก็คือสบายนะ จะบอกให้ ปึ๊บ ปึ๊บ จริงๆมันมีตัวหนึ่งคือเป็นช่างวิศวกร คือวิศวกรเนี่ยมันจะไว้ซ่อมรถ เออ ผมจำไม่ผิดนะ โอ้ยเหี้ยฝนดาวตก ไปไปไป อันนี้มีคนเอาไปแล้วสอง เออ ก็ดีละ อย่างน้อยก็ยังมีประโยชน์บ้างเหรอวะ คือ เอ้า เร็วเร็ว เร็ว ไอสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยให้ นี่ โอ้ย มึงก็ เออ พอกูให้ทางมึงก็ เออ ช่างแม่งก็ได้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแมงมุมจากไหนวะ โอ้โห ไอ้แม่เย็ดนี่ ไป เฮ้ย ถังแก๊สอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร หยิบเลย ไป ไอ้สัตว์ อยู่ทำเหี้ยอะไร เดี๋ยวเร็วๆขึ้นรถ ขึ้นรถ เฮ้ย ทำไมมึงเดินลงแค่สองอันนี้วะ อ๋อ น่าจะเดินไปอยู่แล้วมันแบบ โอ้โห ฝนดาวตก กูที่สภาพขับรถ อืม โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย เออ ชิบหายแล้ว ไอ้ฝนดาวตกนี้แม่งไม่ใช่ฝนดาวตกธรรมดาว่ะ แม่งฝนดาวตกเอเลี่ยน กูก็ว่าทำไมมันแปลกๆ เฮ้ย เพื่อนมึงหยิบเหี้ยอะไร อ๋อ ไปเว้ย ไปไปไอ้สัตว์ไป มึงอย่าเอารถกูไปนั่นรถกู โอ้โห แม่เย็ดนี่ชาติเปรตหน้าหี่จริงๆ กูขอนั่งด้วย อ้าว ไอ้สัตว์ อืม แต่กูไม่เข้าใจ โอ้โห รถตำรวจกูขับไม่ได้แน่นอนนะไอ้เหี้ย ไม่มีรถให้กูไม่พอ เอเลี่ยนก็อยู่ข้างกูอีก เออเอออ่าอีเหี้ยอีฮีแม่อีเหี้ยอีแม่เหี้ย โอ้กูหารถเจอแล้ว เอาไอสัตว์นี่รถกูนี่หว่า แม่งมันเอารถกูไปไม่พอแล้วแม่ง ทิ้งกูอีกเหี้ย นี่เพื่อน ทางนี้เออช่างแม่งมันก็ได้เหี้ยโอ้ย โอ้ยเอา สัตว์เอ้ย เชี่ยอะไรมึงนี่ อ้าวชิบหายแล้วกูก็ได้มาทางตันอีก อืม กูท้อใจอ่ะ มึงเอ้ยไอ้เหี้ยแย่งรถกูไม่พอแล้วทำรถกูพังอีกไอ้สัตว์ เหี้ย รถกูกว่าจะได้คืนเออ แม่งเอ้ย นี่มันทางนี้หรือเปล่าวะโอ้โหกูเล่นแบบตอนนี้ไม่รู้เรื่องหาอะไรเลย ไม่ใช่ตึกนี้ไอ้สัตว์ เมื่อเอากี่แล้ว แต่ว่าเออ quest มันใกล้เสร็จแล้ว ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้ว่าเล่นโง่ขนาดนั้น นี่ไงทางนี้ นี่เป็นไงล่ะก็ทุบแม่งเลยเนี่ยมันทุบไปขวางหน้าชิบหาย เออนี่แหละ เออขออภัยด้วยนะถ้าเกิดว่าเงียบแล้วแล้วไม่ค่อยคุยกับไม่ค่อยได้แบบพูดอะไรเนี่ยคือไม่ใช่อะไรนะ คือ มันตั้งใจเล่นนิดหน่อย อืม โอ้ย ทำไมกูรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เหนื่อยมันไม่ได้เล่นยากนะแต่ทำไมกูรู้สึกเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย กูมันไม่ได้แต่เกิดจากการที่กูเหนื่อยจากการเล่นหรอกกูเหนื่อยใจเฉยๆเฮ้ยอะไร โอ้โห มีตรงนี้ด้วยโอเค ไอ้เหี้ยแมงมุมเขียวกูว่าแล้วฝนดาวตกมันคืออะไร ฝนดาวตกมันเป็นรังของพวกแมงมุมอะไอ้เหี้ย อืมแม่งเริ่มฟูมฟักขยายซะละ สิ่งที่มีในตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ โอเคเก่งมากเพื่อน กูหยิบ เอ็ม สิบหก มาเองไอ้เหี้ย เออเอาไปเลยเพื่อนเอาไป มึงตายมึงตายเออมึงตาย กูขอยิงระบายพวกมึงหน่อยแล้วกันอีสัตว์ เออ ลูกบาบา พวกทำเหี้ยอะไรวะ โอ้โหหนักกว่ารุ่นเขาอีก โอเคจบเกม อ่ะงั้นก็ คงต้องจบเพียงนี้แล้วกันเพราะว่าเกมมันก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรที่มากมาย แต่ว่าการเล่นมันก็มีหลายโหมดมีโหมดน้ำท่วมโหมดหุ่นยนต์โหมดอุกกาบาตภูเขาไฟซอมบี้คือมีหลายโหมดเลย ก็ อ่ะถือว่าเป็นการจบการเล่นเท่านี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวสักแมตช์หนึ่งอ่ะเอาสักแมตช์หนึ่ง ให้ได้น้ำท่วม ถ้าไม่ได้น้ำท่วมผมก็ตัดจบเลยถ้าได้น้ำท่วมก็เล่นต่อ เพราะผมบอกเลยว่าน้ำท่วมเป็นอะไรที่ฮามาก เฮ้ยว่าเรามีชนะป่ะ มาโอเคโหมดน้ำท่วมนะครับผม โหมดน้ำท่วมเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดที่เยอะนะ แถมต้องเก็บพวกนี้ด้วยนี่คือแบบ เก็บแล้วมึงต้องเอากลับมา ไปคนงานก่อสร้าง ตามเดิมครับคนงานก่อสร้างคือคำตอบทุกอย่าง โอเคตอนนี้รอเตรียมการโหวตนะครับ รอแม็กอยู่อีกสักสิบกว่าวิ ทำไมกูไม่มีเรื่องนักดำน้ำวะเออมันมีนักดำน้ำด้วยนี่วะ ผมน่าน่าจะต้องซื้อพวกนักดำน้ำไปด้วยนั่นไงมึงเห็นไหม อะไรสักอย่างอะที่มันเป็นฉลามอะ เอ้เหี้ย ฉลาม ปีศาจนรก ต้องฮีต้องแตด ลงสี่ลงแซด ส่งสี่ส่งแซด แป๊บหนึ่งนะ โอ้เอาอีเหี้ยแล้วมึงด่า ว้าฮ่า มึงเอาเหี้ยอะไรกูเนี่ย อีซ่า เหี้ยแม่งกูเห็นแล้วไอ้สัส โอ้โหกูเห็นอะไรแวบๆกูเห็นฉลาม อะไรแวบๆ รู้สอดอัตโนมัติว่าแต่มีอะไรเออแต่ก็เอาไปก่อนแล้วกัน มันโผล่มาพอดีอ่ะก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยเพื่อนมึงขับรถมาช่วยกูหน่อย เฮ้ยพายุอีกแล้ววะ ว้า โอ้ยเฮียนี่กูจะจะตายดีไม่ตายดีสักวันเลยไม่ได้หรือไงวะ อือหือ แถมแม่งให้กูยืนกล่องเป็นระเบียนภาษีเออเออเออกูเห็นเฮียอะไรอ่ะกูเห็นปลาฉลามเย็ดแม่กูเห็นปลาฉลาม แม่งเล่นโคตรยากเลยฉากนี้ มันต้องเก็บแล้วมึงต้องเอากลับไปที่ฐานแล้วมึงเห็นปลาฉลามไหม มึงจะเซ็ตหยอกกูแล้ว เออเออขอบใจมากเพื่อนเออเออดีมากเลย เอออาชญากรแม่งมีดีตรงนี้แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮึบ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 เร็ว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 สั่นเร็วเร็วเฮ้ยเฮียจะตายแล้วกูกูไม่ได้ตายเพราะว่าอะไรนะกูจะตายเพราะกูตกใจเนี่ยแหละไอ้เฮีย เออไอ้เชี่ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้กูเห็นเชี่ยอะไร แล้วแล้วแล้วกูโดนอะไรกัด ถ้ามึงเอาพายุใส่กูนะกูจะฆ่ามึง โอเคนักกีฬาไปแล้วโอเคไม่เป็นไร เออเออมึงเอากูอีกแล้ววะ ไอ้เหี้ย โอ้โห เออเออเมื่อเมื่อกี้กูเห็นกูเห็นปลาฉลาม โอ้โหปลาฉลามแม่งขึ้นบกแล้วมันขึ้นบกจริงๆอือหืออีแม่มึงอย่าทำกูอย่าทำกู อย่าพ่อมึงอย่าทำกู ฮึบฮึบฮึบเร็วเร็วเร็วฮึบ ไป กูบอกเลยเฮียเฮียเฮียอย่าพายุ หีพายุหีชงตีน มึงอย่ามาทางกูมึงอย่าทางกู เออมันเอากูอีกแล้วเออยัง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 ไม่อยู่กูอีก น่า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 เอากูไปไกลเลยเฮียเออเร็วเร็วเร็วรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น ถ้าออกซิเจนหมดคือจบเฮ้ยขึ้นเรือได้นี่หว่ากูลืมไป กูมีเรือมั้งไงไอ้เหี้ยกูขอร้องกูเหนื่อย เออสปีดโบ๊ทขอบคุณครับ ขอบคุณที่มีเรือให้กู แล้วขอบคุณที่มันมีปลาฉลามมาทางกูด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยเอาเรื่อง แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ไปเราจะอ้อมมามาหาอะไรวะ เออไอ้นี่กูต้องอ้อมกูต้องอ้อมอย่างด่วนจีเลยสับสับสับยายายา มึงอย่าทางกู มึงอย่ามาทางกู เออ ยังยังยังเฮ้ยยังไม่ตาย เออ น่านานไงกูถึงบอกไง เออแต่ขอบคุณที่รอบนี้มึงพากูมาถึงที่ โคตรเหนื่อยเลยทำไมมันเหนื่อยจังวะ แม่งโคตรลำบากเลยแต่หนุกนะเออมันหนุกแหละน้ำท่วมมันมีตรงนี้แต่คือแบบ โอ้ย ระเบียนภาษีตอนนี้ได้มาเท่าไหร่ละ อ๋อ ไม่ได้อยู่ในตึกนี้เหรอ เออมึงอย่าเอาพายุมาทางกู มาทางกู ไอ้เหี้ย แม่งกูจะบ้าตายอยู่เนี่ย ไปไปไปลงลงมันต้องลงไอ้สัตว์กูต้องลง โอ้ยเอาก็ได้แต่ว่า โอ้ไปไปเร็ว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 โอ้ยขอบคุณมากไอ้เหี้ยขอบคุณมากไอ้สัตว์ โอ้โหเสี่ยงตายเลย หยิบทีละอันนี่คือเป็นอะไรที่นรกมากเลย เอ้ย อ๋อติดติดอะไรอีกอะ โอ้ย เออมึงเอาพายุมาทางกูทำเฮ้ยมันคือพายุอะไรวะ แต่ว่ากูก็ไม่อยากไปยุ่งอะไร แม่งนั่งดำน้ำมุดชิบหายการช่างอยู่ อืม อ้าวเพื่อนกูตายหมดเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมาทางนี้ทำไม เออกูเห็นกูเห็นฉลาม ไอ้เหี้ย ดีนะที่มันง่ายหน่อย ตรงนี้ประตูมันมีอยู่แล้วไง โคตรเหี้ยโคตรอันตรายแล้วโคตรสนุก มึงต้องกังวลทั้งปลาฉลาม แล้วมึงก็ต้องกังวลด้วยว่าพายุทอร์นาโดจะมาไล่มึงเมื่อไหร่ ตอนนี้ตอนนี้สิบสองกูก็สิบสามอีเหี้ยปลาฉลามอีสัตว์เย็ดแม่ม โอ้โหเกือบไปแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูยิงมึงสักทีก่อนไปละเอองั้นกูโยนเกมละไอ้เหี้ยมันใกล้ช่วงสุดท้ายพอดี นั่น เร็วๆ ขึ้นมาเลย เออ กูยิงอยู่ กูยิง เออ ยิงแม่งเลย ยิง เออ จบเกม ไอ้สัตว์ อืม เรียบร้อยชนะ เอาจริงเกือบตายหลายรอบนะ โดนพายุ ดำน้ำเกือบตาย นี่ดีแค่ไหนแล้วที่รอดมาได้ คือเวลามันก็ให้เยอะนะ ผมรู้สึกว่าเวลามันให้เยอะมันดีอยู่ ร้อยห้าสิบ โอเค งั้นก็ขอตัดจบเพียงนี้ก่อนนะครับผม เนื่องจากมองว่าอัดไปเยอะแล้ว แล้วก็ผมก็มีอีกแมปหนึ่งที่จะต้องอัดต่อ งั้นก็จบตัดจบเพียงนี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็จบเพียงนี้นะครับผม สวัสดีครับ